สวัสดีครับ ผม ShumiQ นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Armored Warfare วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวด่าน PVE ด่านใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเกม 5 ด่านนะครับ แต่ว่าผมจะรีวิวแค่ด่านหนึ่งก่อน เพราะว่าเพิ่งสุ่มเจอนะครับ โอเค ด่านที่ผมจะมารีวิว ไม่ใช่รีวิวสิน่าจะเรียกว่าลองเล่นซะมากกว่า เพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับผมก็คือด่าน Desert Viper นะครับ ก็นั่นแหละครับ ผมยังไม่เคยลองเล่น เพราะงั้นเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่ผมลองเล่น ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค มาลองดูกันเลยครับ เอาละครับสำหรับด่าน Desert Viper นะครับ ด่าน PVE ใหม่ 5 ด่านเนี่ย ทุกด่านจะขึ้นชื่อว่า Desert หมดเลย และ ด่านที่เป็นต้นแบบของด่าน Desert ทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ย จะเป็นต้นแบบมาจากด่านทะเลทราย เช่นพวกด่าน Ricochet ด่านโคเดียกด่านสึนามิอะไรพวกนี้นะครับ โอเค รถที่เล่นมี MBT 3 คัน และ Light Tank 2 คัน นะครับ มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ด่าน ค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็มีพายุทะเลทราย ภารกิจหลักต้องไป cap ตรงกลางก่อน ส่วนภารกิจรองก็คือ ต้องฆ่า sniper ด่านนี้มี infantry หรือพลทหารราบด้วยนะครับ ก็ถ้าใครทำ contract ประจำวัน และต้องฆ่ามีภารกิจต้องฆ่าพลทหารราบ ไม่จำเป็นต้องไป Special Operation แล้วมาเล่นด่านนี้ได้เหมือนกัน บอทมาทางซ้าย นะครับ ก็ขอบอกอีกก่อนนะครับเพราะผมยังไม่เคยเล่นด่านนี้ <laughs> เพราะงั้น บางทีถ้ามีแบบบอทเกิดข้างหน้าข้างหลังเซอร์ไพรส์ผม ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ เล่นไปตามมีตามเกิดตามภาษาคนไม่เคยเล่นแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค ก่อนอื่นผมก็จะค่อยๆไถไปนะครับ ก็ตรงไปหา achievement เรื่อยๆ บอทเกิดตรงไหนก็ยิงตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลายกเว้นภารกิจรองที่มันมีเวลา 5 นาที ก็เลยจะไม่รีบอะไร มี hunter มาด้านนู้น บอทมาไม่หยุดเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ไปทางไหนต่อซ้ายหรือขวาดีซ้ายหรือขวาดีผมไปซ้ายแล้วกันนะฮะ Sniper มี3ตัวซึ่งอยู่ตรงไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอเคเหมือนว่า bot จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็แปลว่าผมมาผิดทาง sniper ตัวแรก ยิงสักหน่อยนะครับทำภารกิจ แล้วก็จะมีบอสนะครับ Lieutenant K21 นะครับ แต่ว่า ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน <laughs> มองเห็นไหม Lieutenant ไม่เห็นนะครับ เราจะต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอ้โดนอะไรยิงเอ่ย โดน K21 ตัวนี้ยิงนะฮะ โอเค แล้วเราจะไปไหนต่อขึ้นไปเลยเหรอ ขึ้นไปเลยใช่ไหม <laughs> ขึ้นได้ขึ้นได้โอเคจะพยายามขึ้นไปนะครับ โอ้โหแบดลี่ ลงไปอย่างนั้นเลยเหรอ โอเค แบดลี่ด้านล่าง ไม่เป็นไรมันยิงเราไม่เท่า sniper นะครับ sniper ตัวที่2อยู่ตรงนี้ อัพหยิบผิดปืนมานะโอ้ <laughs> เสียดายเลย140ยิงพลทหารราบไป ไม่เป็นไรนะครับเรามีปืนกล A21 นี่ปกติปืนกลด้านหน้ายิงไม่เข้านะครับ สำหรับปืนกลรถ30 มม.ทั่วไป แต่ถ้าเป็นซิปฟัง 2,000 คันนี้ยิงเข้าโอ้ข้างหลังอ๋อไม่ใช่นะบอทด้านล่างอ๋อ ตกใจนึกว่าเกิดด้านหลัง sniper ตัวที่3ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะมาทีหลังละมั้งครับ โอเคด่านแรกก็คือเราจะ cap ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายไปหนีนะครับ ก็คือ cap ก่อนแล้วก็ค่อยหนีดี โอ้โหยิงไม่ทันไม่เป็นไร เอบรามจะลงไปแล้วเราก็ลงตามลงดีๆนะเอบรามอย่าลงไปข้างล่าง เหมือนเขาจะไปทางขวากันเราลองไปทางนี้ดูสิ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไปถูกหรือผิดทางนะ จึ๊บ ไม่มีบอท ด้านซ้าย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  โอเค โอ้โห ซ้ายก็มี PL นะครับ เหมือนผมเห็นข้างหลังด้วย โอ้โห โอ้โห รู้สึกเหมือนผมมาผิดทางยังไงไม่รู้ โดน รอบด้านเลย ไม่เป็นไรครับ ทีมเรามาด้านซ้ายแล้ว น่าจะช่วย support เราได้ รู้สึกเหมือนเกราะผมใกล้จะหมดแล้วมั้งครับ ที่ฟังคันนี้เป็นเกราะเนร่านะครับ เกราะเนร่าก็จะเป็นเกราะERA แบบที่ ไม่โดดทีเดียวแตกครับผม ก็คือตอนแรกเนี่ยก็จะหนาอยู่ แต่พอผ่านไปสักพักโดนยิงเยอะๆเนี่ย มันก็จะบางลง ซึ่งตอนนี้มันก็ช่วงท้ายเกมแล้ว เพราะงั้น เกราะมันอาจจะแบบ หายไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ หายเลยมองไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไรเราเดินหน้าลุยต่อนะ sniper อีกคัน หายไปแล้ว น่าจะเสร็จแล้วมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน โอเค จุด cap สุดท้าย ด่านนี้ไม่มีเวลาอะไรนะฮะ Thunderbolt อีกคัน ไม่แน่ใจอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าใน cap นี้จะมีอะไรรออยู่หรือ cap ง่ายๆนะครับ ต้องลองดู ก็มีอยู่ประมาณนั่นนะครับ เท่าที่เห็น <laughs> เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่แบบไม่ได้มีรถบอสอะไร แต่ว่าขออนุญาตเติมเลือด และกดซ่อมหน่อยนะครับ เพราะว่า เกาะเหมือนใกล้จะหมดแล้ว โดนยิงพอสมควร นี่แหละครับที่ฟัง 2,000 ด้วยความที่ว่ามันเป็นเกาะเนล่า ผมก็เลยต้องเอาซ่อมมา3อัน เอาไว้ซ่อมเพื่อซ่อมเกาะโดยเฉพาะนะฮะ โอเค แบตลี่ไป A21 คันสุดท้ายหรือเปล่า แค่นี้เหรอ มีสฟิงค์ตรงนี้อีกคันหนึ่ง โอเค หมดไหม หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ โอเค เราไปดูหน้าสรุปผลกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ด่านนี้ ได้ Blue Star นะครับ และก็ทำ damage ไป 36,000 ฆ่าไป 12 สปอตไป 15 นะครับ ด่านนี้มีบอททั้งหมด 35 ตัว แล้วก็ เลือดทั้งหมดรวมกัน 92,000 ไม่ถึงแสน ก็ถือว่าด่านนี้ถือว่าบอทไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ damage ประมาณไม่ถึงแสน ถือว่าปานกลาง สำหรับเวลาที่ใช้ด่านนี้ใช้เวลามาประมาณ6 นาที 49 ก็ถ้าตีกลมๆก็คือประมาณไม่เกิน 7 นาทีนะครับผม สำหรับขนาดด่านค่อนข้างเล็ก ในเรื่องของความยากง่ายด่านนี้ ผมคิดว่าด่านเนี้ยค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะครับ ถ้าใครเล่นสาย MBT ก็ เดินตรงๆไปได้เลย ไม่มีบอทเข้าข้างๆ เข้าข้างหลังบอทอ้อมอะไร ตะกี้ตอนท้ายเกมที่เห็นผมโดนยิงซ้ายยิงขวาอันนั้นคือผมไปผิดทางนะครับ ถ้าไปพร้อมเพื่อนๆออกสีขวาไปก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร สำหรับสายรถเบาหรือสายรถซุ่มทั้งหลายแหล่นะครับ ด้วยความที่ว่าด่านมันแคบ เราตอนเริ่มเกมเนี่ยเราออกไปทางขวาใช่ไหมครับ ผมไม่รู้ว่าไปทางซ้ายหรือว่าไปทางอื่นเนี่ยมันจะมีจุดอ้อมจุดซุ่มยิง ให้รถเราได้เล่นไหม ก็ไว้ครั้งหน้าถ้าด่านนี้วนมาอีก ผมจะลองเอารถซุ่มรถเบามาเล่นให้ดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบไปแค่ด่านเดียวพอนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าด่านต่อไปจะสุ่มมาเมื่อไหร่ <laughs> ครับผม โอเค ไว้เจอกันครับ